สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาทุกคนค่ะ คลิปนี้มารีวิวแกะกล่องกันอีกแล้วนะคะ อ่ากล่องนี้ไม่มีอะไรค่ะ มีอยู่แค่นี้เองนะคะ เนี่ยค่ะ ในกล่องไม่มีอะไรแล้ว แต่เดี๋ยวเก็บกล่องไว้ก่อนนะเผื่อมีปัญหาอะไร จะได้คุยกันได้ว่าของในกล่อง เหรียญที่รับซื้อค่ะ จาก เอฟ ซี ส่งมาขายนะคะนี่ค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเลยของป้านาไม่ต้องทำใบใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ่ายรูปเหรียญส่งมาป้านาให้ราคาไปนะคะ ได้ราคาแล้วก็ส่งของมาของถึง มีแค่นี้ก็ส่งได้ให้คุ้มค่าส่ง นะคะ จาก เอฟ ซี ส่งมามีสามรายการ เหรียญนี้ อันนี้พดด้วงน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะนะคะ น่าจะนะคะ เดี๋ยวป้านาจะเช็คอีกทีหนึ่งว่า เพราะ พอดูมาแล้วเอ่อตอนแรกที่ป้านาดูในรูปอะที่เขาถ่ายรูปมาให้ดูนะคะเขาไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ หมายถึงรูปนะคะป้านาดูไม่ชัด ถ้าเป็นพดด้วงธรรมดานะคะ คือเราไม่เห็นของอะค่ะ เห็นแต่รูปแบบเนี้ย แล้วก็ไม่เอ่อตอนแรกนึกว่าเป็นตา ตาเอ่อ มหามหาอ่าอะไรนะ พระมงกุฎ นะคะนึกว่าเป็นตาพระมงกุฎพอมาแล้วเออไม่ใช่ อันนี้ไม่น่าจะมีอยู่ในระบบ ค่ะพดด้วงเม็ดนี้ไม่น่าจะมีอยู่ในระบบ ไม่น่าจะมีอยู่ในข้อมูล เพราะจากที่ผ่านตามานะคะ ตั้งแต่อยุธยา อยุธยา สุโขทัย นะคะ คือกรุงรัตนโกสินทร์ป้านายังไม่เจอปรากฏ ตรานี้นะคะ ตรานี้ยังไม่เคยเจอแล้วเนื้อโลหะก็ไม่น่าจะใช่เงิน ดูจากสีแล้วไม่ใช่เงินแน่นอนนะคะ แล้วก็ เออ แล้วก็มีอะไรตรงนี้พระด้วงเขาจะไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะ พระด้วงนะคะเขาเขาเหมือนเป็นเงิน ทำเป็นก้อนยาวๆแล้วก็งุ้มเข้าหากันนึกออกใช่ไหมคะทุกคน เหมือนเป็นแบบเป็นเหมือนเหมือนเราทำขนมปังอะนะคะ เราเราเรา เราตีให้เขามนมนยาวๆเสร็จแล้วก็พับเข้าหากัน เพราะฉะนั้นตรงกลางเนี้ยปกตินะคะ ตรงกลางนี้เขาก็จะไม่ได้เป็นขุยๆแบบนี้นะคะ จะไม่เป็น เป็นอะไรอะ ไม่ไม่เป็นแบบนี้แหละเขาก็จะเป็นเกลี้ยงๆเลย มันก็เหมือนกับแบบที่เหมือนเนียนๆเหมือนผิวนอกอะเหมือนกับผิวนอกนะคะ ตรงนี้กับผิวนอกเหมือนกัน เพราะว่าเป็นผิวเดียวกัน เพียงแต่เขากดพับเข้าหากันเฉยๆค่ะ นึกออกเนาะที่ป้านาพูดอะวิธีการทำของเขานะคือ คือก็ทำมือ พับนะคะ แล้วตราแบบนี้ยังหายังปรากฏ หาที่มาที่ไปไม่เจอ หรือหรือมีจริง อยู่ในยุคไหนถ้าใครพอจะรู้นะคะ ช่วยบอกป้านาหน่อยค่ะนะคะ ขอความกรุณาเถอะ ถ้าใครรู้ช่วยแนะนำหน่อย สำหรับป้านานะคะ ยังหาข้อมูลไม่เจอนะคะ หาแล้วค่ะ หาไม่เจอ เนี่ยค่ะ ตราแบบนี้ และอีกที่สำคัญเห็นไหมคะเขาปั๊มสองข้าง ถ้าปกติเลยนะคะ ปกติเลยที่ทั่วไปอ่ะป้านายังไม่เคยเจอปั๊มสองข้างแบบนี้ค่ะ จะเจอแต่ปั๊มข้างเดียว พดด้วงปกตินะคะ จะปั๊มข้างเดียว จะมีตรงนี้คือตราตราประจำแผ่นดินใช่ไหมคะ ตรงนี้ สมัยอยุธยาก็จะเป็นพระแสงจักร สมัยอยุธเอ่อสมัยอะไรอะสุโขทัยสมัยโน่นนี่นั่นก็จะเป็นตราประจำแผ่นดิน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตราประจำรัชกาล รัชกาลที่หนึ่งที่สองที่สามเราก็จะดูกันตรงนี้ อยุธยา สุโขทัยอะไรก็จะดูตรงนี้ เพราะจะมีมีอะไรนะมีครุฑเนาะ จะมีครุฑอยุธยากับครุฑรัชกาลที่สองใช่ไหมคะอ่ะเราดูครุฑเราคิดว่าเอ๊ะเหมือนกันนี่คล้ายกัน แต่พอมาดูตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเอ่อของรัชกาลที่สองก็จะเป็นพระแสงจักร เป็นอยุธยาก็จะเป็นปนาเรียกจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกผิด เนี่ยค่ะ คือเขาก็จะไม่เหมือนกันตรงนี้ ก็แค่นั้นเอง แต่อันนี้ ดูจาก สีผิวไม่ใช่ ดูจากลักษณะเหรียญ ลักษณะเม็ดเนี่ยนะ ไม่ใช่ ดูจากตราไม่ใช่ ผิวไม่ใช่ ตราไม่ใช่ วิธีการ พับ ก็ไม่ใช่ อ่ะ แล้วก็เช็คน้ำหนักดูคันนี้นะคะ ถ้าเป็นเงินหนึ่งบาท น้ำหนักก็จะอยู่ที่ สิบ ห้ากรัมเนาะหนึ่งบาทสิบห้ากรัม อ่ะแล้วเราก็มาเช็คกันนี้ดู ถ้าสิบห้ากรัมเขาก็ เป็นหนึ่งบาท แต่อันนี้โลหะไม่ใช่เงิน โอ้ยสิบสองจุดห้ากรัมค่ะทุกคน ชัดเจนเลยเนาะคันนี้ก็ชัดแล้วเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะตอนแรกอะก็คือวิธีการเช็คของพนักคือดูผิว ผิวไม่ใช่เงินนะคะ ดูลักษณะไม่น่าจะใช่เงิน กราฟปั๊มยังหาที่ไปที่มาไม่เจอค่ะ และ การวิธีการทำพดด้วงจริงๆ เขาจะต้องเป็นม้วนยาวๆ เป็นเป็นเป็นก้อนยาวๆนะคะ เป็นก้อนเงินยาวๆ แล้วก็ บีบพับเข้าหากันเฉยๆบีบงอเข้ามาหากัน นะคะ บีบงอเข้ามาหากันแค่นั้นเอง จะไม่เป็นแบบนี้นะคะ ข้างในนี้เขาก็จะเกลี้ยงจะเรียบเหมือนข้างนอก เพราะเหมือนเขาคลึงให้ให้เป็นผิวเดียวให้เป็นผิวนั่นแหละแล้วก็บีบเข้ามาเฉยใช่ไหมคะ แบบนี้ก็คือไม่ใช่ละ ทุกสิ่งอย่างนะ น้ำหนักไม่ได้ ผิวไม่ใช่ น้ำหนักไม่ได้ ผิวไม่ใช่ กราไม่ใช่ คือทุกอย่างไม่ใช่ เออทำไมเขาไม่ทำให้มันเนียนเนาะ นะ ก็ไม่รู้เนาะแต่สรุปแล้วคือ พดด้วงเม็ดนี้ถ้าใครมีข้อมูลนะคะ มีข้อมูล ช่วยพิมพ์มาบอกป้านาหน่อย จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ แล้วก็มาเอาพระด้วงหยุดไปแล้วก็มาเหรียญที่เอาแน่ชัดดีกว่าเอาแน่นอนพระด้วงวางไว้ตรงนี้เนาะทุกคนดูเผื่อใครมีข้อมูลจะได้บอกพิมพ์บอกป้านาถได้ว่าเป็นยุคไหน ยุคไหนรุ่นไหนทำไมเขาถึงน้ำหนักแค่นี้ทำไมไม่เต็มบาททำไมไม่ ไม่ ไม่เป็น เหรียญอ่าไม่เป็น พับเข้าหากันเหมือนที่ป้านาถเข้าใจ หรือป้านาถเข้าใจผิดหรือเปล่า ค่ะ มาเหรียญที่รับซื้อกัน เหรียญ สามรอบเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกสามรอบรับซื้อเหรียญละสี่ร้อยบาทค่ะเหรียญที่ระลึก เหรียญที่ระลึกสามรอบพระชนมายุพระชนพรรษาในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ยี่สิบบาทนะคะเป็นเนื้อเงินค่ะเนื้อเงินแต่เงินอันนี้เงินไม่ค่อย เนี่ยเห็นไหมเขาจะออก สี เหลืองๆอ่ะ ถ้าเงินนิ่งนะเขาจะ เอออันนี้เขาสีสีเหลืองถ้าเงินนิ่งนะคะเขาจะ เขาจะออกดำ เงินอันนี้เปอร์เซ็นต์เงินไม่สูงอะค่ะเปอร์เซ็นต์เงินต่ำนะคะออกออกเหลืองๆค่ะ เหรียญ ยี่สิบบาทที่มีราคาก็จะมีเหรียญนี่แหละค่ะเหรียญยี่สิบบาทสามรอบและเหรียญยี่สิบบาทอะไรนะหอสมุด เหรียญอื่นๆนะคะไม่ได้รับซื้อเลยนะคะเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกไม่รับซื้อเลยรับแลกเท่าหน้าเหรียญเท่านั้นมีรับซื้อเกินหน้าเหรียญก็จะเป็นเหรียญยี่สิบบาทสามรอบ ค่ะรับซื้อเหรียญละสี่ร้อยบาท นะคะดูดีนะคะยี่สิบบาทเขาใหญ่ค่ะ เขาใหญ่ใหญ่มากใหญ่กับใหญ่กับเหรียญยี่สิบบาทปกติเยอะน้ำหนักน่าจะยี่สิบสองกรัมมั้งคะถ้าจำไม่ผิด ยี่สิบหรือยี่สิบสองกรัม เนี่ยค่ะอันนี้รับซื้อแน่นอนนะคะเหรียญเหรียญ แต่ป้านายังไม่เคยเจอปลอมนะ ยังไม่เคยเจอยังไม่เคยเจอปลอมแต่เจอสองเนื้อเนี่ยค่ะเนื้อเนื้อนิ่งกับเงินนิ่งกับเงินไม่นิ่ง ด้วยความที่ที่บอกไม่เจอปลอมเพราะเหรียญเขาไม่ใช่เป็นเหรียญยอดนิยมอะค่ะ เหรียญเขาไม่ได้รับความนิยมนะคะถึงปลอมออกมาก็ไม่น่าจะขายได้คนก็คงไม่นิยมเขาก็ไม่นิไม่ปลอมเหรียญที่เขาจะทำปลอมเขาลงทุนแล้วเขาต้องขายได้กำไรอะเนาะถ้าเหรียญนี้ปลอมออกมาแล้วก็ขายไม่ได้ไปซื้อของก็ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เหรียญนี้ค่ะเหรียญต่างประเทศนะคะที่เป็นตระกูลยูโร เนี่ยค่ะเหรียญสองยูโรนะคะสองยูโรรับซื้อเหรียญละสี่สิบบาทหลายคนพิมพ์มาบอกว่าเออรับซื้อสี่สิบบาททำไมรับซื้อเขาถูกจังเลยยูโรหนึ่งเขาแลกได้ตั้งเยอะสี่สิบบาทเท่ากับป้านาถรับซื้อเหรียญเอ่อรับซื้อแบงค์ร้อยแปดสิบบาทเดี๋ยวสิป้านาถไปหักอะไรขนาดนั้นคือต้องป้านาถขออธิบายนะคะคนที่เข้าใจแบบนั้นไม่ผิดหรอกค่ะคุณเข้าใจแบบนั้นคุณเข้าใจถูกแล้วแต่จะไปหาแลกที่ไหนล่ะคะธนาคารก็ไม่รับที่ไหนก็ไม่รับใช่ไหมคะป้านาถรับไว้สี่สิบบาท อัตราแลกเปลี่ยนเขาจริงๆอาจจะเจ็ดสิบ อาจจะเจ็ดสิบแปดสิบหรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ป้านาถรับไว้สี่สิบบาทสี่สิบบาทแล้วป้านาถก็ไปส่งต่ออีกทีนึงป้านาถไปส่งต่ออีกห้าสิบบาทห้าสิบบาทแล้วคนที่รับห้าสิบบาทไปไม่ใช่ว่าเขาจะไปแลกได้เลยนะคะเขาไม่เข้าไปเขาจะต้องรวบรวมไว้เยอะๆเขาก็จะต้องเอาเงินน่ะมาจมไว้ เขาจะมีโอกาสบินไปต่างประเทศครั้งหนึ่งแล้วเขาก็จะเอาไปแลกเปลี่ยนที่โน่นหรือไม่เขาก็จะมีวิธีการของเขาแต่แต่คือต้องรวบรวมให้ได้เยอะๆนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเอาเงินมามากองไว้เฉยๆมาลงทุนและตรงของป้านาถนะคะป้านาถรับสี่สิบบาทเพราะว่าคนที่รับช่วงต่อจากป้านาถเขาให้ป้านาถห้าสิบบาท เข้าใจตรงกันนะคะป้านาถรับสี่สิบบาทเพื่อที่จะไปส่งต่อห้าสิบหรือถ้าใครมีที่ ที่ขายได้ราคามากกว่านี้แนะนำป้านาถได้นะคะแนะนำถ้าป้านาถขายส่งได้ราคาสูงกว่าห้าสิบบาทป้านาถก็อาจจะรับสูงกว่านี้ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะเข้าใจตรงกันนะคะป้านาถจะรับซื้อของที่ขายได้จะรับซื้อในราคาเรทที่ต่ำกว่า ต่ำกว่าที่ป้านาถไปขายอย่างเช่นเหรียญบาทครุฑนะคะป้านาถรับซื้อสิบห้าบาทป้านาถก็ส่งสิบแปดบาท ชัดเจนนะคะแบบนี้ป้านาถป้านาถจะบอกราคาชัดเจนเพราะหลายคอมเมนต์ที่บอกว่ารับซื้อราคานี้ไม่มีใครขายให้คุณหรอกอย่างง้นอย่างนี้แล้วก็ใช้คำหยาบคายก็มี แต่ป้านาถกลับไม่คิดอย่างนั้นนะคะป้านาถคิดว่าป้านาถเข้าใจเอ่อป้านาถทำชัดเจนที่สุดป้านาถแจ้งไปชัดเจนที่สุดว่าป้านาถรับซื้อราคานี้แล้วคุณถ้าคุณไม่พอใจในราคาของป้านาถรับซื้อคุณก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าป้านาถรับซื้อเท่านี้คุณก็ผ่านไปว่าโอ้ถูกจังเลยไม่ขายให้หรอกเจ้านี้อ่ะใช่ไหมคะ แล้วก็ไปหาเจ้าอื่นถ้าเจ้าไหนได้ราคา ได้ราคาแพงกว่าป้านาถเยอะคุณมาซื้อที่ป้านาถแล้วไปขายเขาก็ได้นะเพราะป้านาถบวกไม่เยอะค่ะ บวกหนึ่งบาทสองบาทสามบาทอะไรแค่นี้เองถ้าถ้าไปเจอเจ้าไหนที่เขาขายที่เขารับซื้อราคาสูงกว่าป้านาถนะคะคุณมาซื้อของป้านาถแล้วก็ไปขายเขาได้เลยป้านาถยินดีหรือไม่ก็มาชวนป้านาถก็ได้ค่ะว่าไปขายคนโน้นไหมคนนี้ไหมนะคะขอบคุณล่วงหน้าจริงๆค่ะขอบคุณจริงๆ